โอเคเรามาดูกันเรื่องของ Dialog Choice นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะฮะ ปกติแล้วอ่ะเวลาเราเล่น Roblox อ่ะมันจะมีตัวละคร NPC ที่มันอยู่ตามจุดต่างๆนะเรากำหนดได้ แล้วก็สามารถให้เราอุดตัวละครเราไปคลิกคุยได้ประมาณเนี้ย วิธีการเราก็จะเข้าไปที่ plugin นะครับ ซึ่งจะมี plugin ที่เขามีมาให้อยู่แล้วเนาะเรากดขึ้นมานะ เราจะสร้างตัวละครเราขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะ เราถ้าใครที่ยังไม่มีตรงนี้นะ ให้เราคลิกตรงนี้ คลิกปุ๊บเสร็จปั๊บมันก็จะเหมือนกับว่าเราต้องการดึงตัวละครตัวเนี้ยออกมานะฮะ แล้วก็ใช้เป็น R6 กดเข้าไป ตัวละครเราก็จะโผล่ขึ้นมานะ ทีนี้ผมจะวางไว้ก่อน วางไว้ตรงไหนนี้ก่อน แล้วก็ทำการ play นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เรามีตัวละครเรามาแล้วนะครับอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็น NPC นะฮะที่เราจะมาใช้งานตอนนี้ มันก็จะยังไม่ทำอะไรไม่ได้นะฮะตอนนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้insert อะไรให้มัน คราวนี้เราทำการเริ่มการ insert นะครับในตัวละครตัวนี้ เราก็drop ลงมาครับ แล้วก็เลือกไปที่ head ก็ได้นะ ตำแหน่ง head ก็ได้เพราะว่าตัว pop up มันอยู่ข้างบนนะใน head หรือว่าจะอยู่ใน humanoid root part ก็ได้นะครับ ผมลองใส่ใน head ก่อนแล้วกันนะว่าจะมาไหม สิ่งที่ต้องใส่นะครับผมก็คือ dialog นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็ใน dialog เนี่ย ผมจะพิมพ์นะฮะ property ที่ใช้เนี่ยจะมีในส่วนของinitial prompt นะครับ hello นี่คือเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ goodbye แล้วก็ bye bye นะครับ แล้วก็อันนี้เครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจหนึ่งครั้งนะครับผม เครื่องหมายตกใจหนึ่งครั้งใส่เข้าไปด้วย อย่างนี้นะฮะ แล้วลองกด play ดู โอเค พอคลิกเสร็จมันก็จะมี message ขึ้นมานะครับว่า hello นะฮะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ dialog นะฮะ dialog คราวนี้เราจะลองทำการสร้าง dialog choice ดูนะครับผมว่ามันทำยังไงได้บ้างนะครับ เราก็ add เลยครับผม dialog choice ภายใต้ dialog นี้นะฮะ ภายใต้ dialog นี้นะฮะ เราก็ทำการนะฮะ คลิกไปที่ dialog choice แล้วก็ทำการพิมพ์ตัวของ user dialog ก่อนนะครับ ว่าเหมือนกับถามอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ how to play แล้วกันนะฮะ how to play อันนี้ก็บอกว่า I don't know แล้วกันฮะ ตัวละครเราจะบอกนะ บอกเอ้ยไม่รู้เหมือนกันเดนะฮะ I don't know นะครับ แล้ว goodbye แล้วก็ใส่ bye แล้วก็เป็นเครื่องหมายตกใจ 2 อันนะครับ bye 2 อัน โอเค ทีนี้เราก็ทำการ play นะครับ ตอนนี้เราเพิ่มตัวของ dialog choice ไว้นะครับผม เราจะดูว่าตัวละครว่าไงบ้างนะฮะ จะเห็นว่า choice จะเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับผม choice เพิ่มเข้ามาแล้ว แล้วก็จะมีตัวของ bye ที่เป็น bye ที่เป็นตัวเดียวนะฮะ เครื่องหมายตกใจตัวเดียว แล้วก็มีคำถามนะครับ how to play ถ้าเราคลิก how to play นะครับ chat end โอเค โอเค เดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่อง chat end นะ ปุ๊บ I don't know นะครับ ตอนนี้ โอเค เราสามารถที่จะกำหนดเรื่องของproperty นะครับ ในส่วนที่ เหมือนกับว่าเป็น dialog มันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ conversation distance trigger distance นะฮะ โอเค Goodbye active อ๋อ มันจะมีการที่เราสามารถแบบไม่ต้องใช้ตัวของไอตัว cancel อ่ะ แบบบังคับแบบไม่ต้องมีก็ได้นะครับผม ให้เหมือนกับว่าแบบว่าไอตัว goodbye dialog ก็ไม่ให้ขึ้นมาก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นธรรมดาอีกรอบหนึ่งก่อน ก็มี hello แล้วก็ถาม เราก็อาจจะ bye อันนี้ก็ bye ลาก่อนอะไรเงี้ยว่าไป โอเค สักพักนึงก็จะขึ้นมาใหม่นะครับ เราก็ทำการถามใหม่ปุ๊บ โอเค how to play I don't know นะครับ อันนี้ก็จบการสนทนานะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำการแบบปิดเรื่องของการ ให้มันไม่ต้องมี คำตอบแบบ อันนี้ดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรากดไป โอเค เดี๋ยวผมอันนี้ออก จะเหลืออันเดียวนะครับผม เพราะว่าตัวของ bye มันใช้ในส่วนของ dialog แรกนะฮะ ไม่ใช่ dialog ที่2 โอเค ทีนี้เราต้องการที่จะ เดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ไว้ก่อนนะ active ตัวของ bye คือตัว bye เนี่ยมันใช้ตัว dialog แรก ตัวที่2อ่ะไม่ได้ใช้นะฮะ ไม่ได้ใช้ตัวของ goodbye dialog เนี่ยไม่ได้ใช้เลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง choice ที่2ไปนะครับผม กด Control D นะครับ สร้าง choice ที่2 แล้วก็บอกว่า where are you from นะฮะ ถาม user dialog นะครับ คือเราพิมพ์ เราพูดไปหาตัวละครนะครับผม อันนี้ก็ตอบว่า Thailand นะฮะ อันนี้จริงๆไม่ต้องใส่อันนี้ก็ได้นะ ไอตัวของ ไอ้ goodbye dialog เนี่ย ตัวข้างในนะฮะ ตัว choice ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ทีนี้เราก็ลอง play ดู เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมไปปิดไอ้อันนี้ก่อน goodbye dialog ทีนี้ก็จะไม่มีตัว goodbye แล้วครับ จะเป็นการถามตอบแบบปกติละ โอเค how to play เล่นยังไงอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันสิ ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็จบไป แล้วก็ ขึ้นคำถามใหม่ละ คลิก คุณมาจากไหน Where are you from? Thailand โอเค อันนี้เราก็สามารถทำเกมแบบว่าโต้ตอบนะฮะ โต้ตอบประมาณว่าแบบลองคุยหรือว่าเป็น NPC information ก็ได้ ประมาณว่า เหมือนกับประมาณว่าไอ้นี่ทำยังไง แล้วก็ให้มันใส่ข้อความตอบมาเหมือนกับประมาณว่ามีกิมมิคหน่อยฮะ หรือไม่อาจจะแบบว่าคือกรณีคลิปถัดไปผมเนี่ยจะสอนเกี่ยวกับการสนทนาอย่างนี้แหละ แต่ว่า interact จะแตกต่าง นะฮะ มันจะเป็นการแบบกด E เพื่อ interact นะฮะ แล้วก็จะมีแบบ step ถัดไปว่าให้มันตอบว่ายังไงอะไรเงี้ยฮะ อันเนี้ยคือต้องบอกว่าที่ผมสอนคลิปเนี้ยมัน คือที่ผมเล่นเล่นใน map ปัจจุบันเนี่ยมันแบบเนี้ยมีน้อยละแต่ว่าผมก็สอนเอาไว้เผื่ออยากจะแบบว่ามีพวก NPC ตัวนึงอยากเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีแบบเป็น text อะไรแบบว่าอธิบายอย่างเงี้ยเออพูดคุย แต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะทำเป็นเหมือนกับว่า GUI ขึ้นมาเลย กด E เสร็จปั๊บ GUI ขึ้นมาแล้วก็สอนการเล่น อันนั้นจะเป็น production ซึ่งจะดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ทำแบบจริงเราจะประยุกต์เอาแบบสิ่งที่แบบว่าการใช้งานกับ user ง่ายที่สุดมาใช้นะครับ กรณีนี้จะเป็นแค่การใช้ text message ในการแบบมีตัวเลือกแล้วก็โต้ตอบสั้นๆนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ Dialog Choice นะฮะ